สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ พบกับท่าน ในรายการคุยกับอดิศร วันนี้วันที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ผม เช็คข่าวในโซเชียลของขึ้นครับ ของขึ้นอวัยวะเบื้องล่างขึ้นนะครับ คันตีนคันปาก พอไปเจอข่าว คุณอนุทินชาญวีรกุลครับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคภูมิใจไทย ออกมาเตือน ว่าคนไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอเนี่ยอย่ามาวิจารณ์ เรื่องวัคซีนนะครับ ให้สงบปากสงบคำแม่ พูดแล้วมาอยู่ใกล้ๆจะตบซะหน่อยนะ คุณเป็นนักการเมืองมาจากประชาชน ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนครับ รัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นตลอดชีวิตหรอก รัฐมนตรีต้องถือว่าเป็นผู้รับใช้ไม่ใช่มาสั่งมาสอนมาตวาด เขาอยากรู้ข่าวสารเรื่องวัคซีนครับแบบตรงไปตรงมาแบบเปิดเผย รัฐบาลมีหน้าที่ต้องบอกว่าวัคซีนจะมาเดือนไหนเดี๋ยวก็บอกว่าเดือนกุมภาเดี๋ยวก็เลื่อนไปเดือนมิถุนาเดี๋ยวของประเทศนั้นดีของประเทศนี้ไม่ดีข่าวสารมันไม่ตรงไปตรงมามันไม่เป็นเอกภาพกันครับเขาก็วิจารณ์กันได้เขาก็อยากให้ประเทศไทยหลุดพ้น ไม่ ให้มีโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับแต่อยากให้มีรัฐมนตรีเนี่ยอย่าปากพล่อยไม่ใช่ว่าเป็นหวัดธรรมดาโรคกระจอกอะไรทำนองนี้ครับเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณในสภาอยู่แล้วเตรียมตัวกันแล้วกันสงบปากสงบคำเนี่ยคือคุณไม่ใช่ประชาชนแพทย์หมอก็เป็นอาชีพวิชาชีพเฉพาะผมประชาชนเสียภาษีอากรต้องรู้ต้องรับรู้ข่าวสารทัดเทียมกับรัฐมนตรีเขาถึงจะมีความสุขในสังคมที่เศรษฐกิจตกต่ำที่พวกคุณเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ผมขอเตือนคุณนะไอ้หนูเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกลางเหลือเกินเองนั่นแหละต้องสงบปากสงบคำฝากไปบอกด้วย คนไหนไม่ไม่ได้ดูเอาเทปผมของอดิศรเพียงเกษไปให้ไอ้เจ้าหนูอนุทินชาญวีรกุล ได้ดูหน่อยพูดจาปราศัยเนี่ยสงบปากสงบคำอยู่ใกล้ๆจะตบเอาซะเลยนะครับ